โอ้เรา
สรุปแล้ววันนี้เลือกสองคู่นะพี่เนาะเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม พี่เขาเหมาไปแล้วนะครับผม ขอบคุณคุณป้ามะลินะครับผมแล้วก็คุณพี่คนสวยพี่เรวดีนะครับที่มาช่วยซื้อลูกอ้นนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกลูกฟาร์มใหม่นะครับผม ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อได้นะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับลูกค้าจากอำเภอเรณูนครนะครับบ้านนาดีเรานี่เองใกล้ๆนะครับ ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ อันนี้ลูกค้านะครับผมจากฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับมาจากอำเภออะไรครับ
อำเภอเรณูนครค่ะ
อำเภอเรณูนครเนาะเออเอาภาษาอีสานก็ได้บาดนี้เนาะ อ่ามื้อนี้มาอย่างครับนี่ครับผม
มาชมอ้นสวยจ้า
มาสมอ้นนะครับผมมาเลือกซื้ออ้นนะครับผมเพิ่นซื้อไปแล้วคู่นึงนะครับผม
ซื้อไปแล้วคู่นึง
เออมื้อนี้
ติดใจ
ครับผมอยาก
เลยมาเบิ่งอีก
มาเบิ่งใหม่
อยากอยากเฮ็ดอาชีพนะครับผมเสริมกับบ่าวเดชนครพนมนะครับผม อันนี้ได้จริงนะครับผมเลี้ยงโอนขายนะครับผมเลี้ยงลูกมันเพาะพันธุ์ขายบ่าวเดชก็รับซื้อคืนนะครับเพราะเป็นลูกฟาร์มนะครับผมลูกอ้นนะครับผมที่ได้จากฟาร์มบ่าวเดชนครพนมวันนี้นะครับผมมาดูอ้นนะครับผมอยากซื้อเพิ่มนะครับผมก็มาดูได้ที่บ้านนางงามอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับผม ลูกอ้นสวยๆนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เร็วดีจ้า
เรวดีเนาะมาจากอำเภอเรนูนะครับเด้อนี่นะ
คนบ้านเฮา
เออคนบ้านเฮาเนี่ยแหละครับคนนครพนมนะครับผมไผ่อยู่ไกลแวะมาชมเลยครับมาเหลือกเอามาเบื้องเอาว่ามากแบบใดรุ่นใดนะครับผม
ซื้อเมื่อแล้วก็เลยติดใจอีก
เออนี่ครับผมอ้นนี่สร้างรายได้ดีนะครับช่วงโควิดนี่ผมก็ยู่รอดน้ำอ้นนี่แหละครับผมเออเลี้ยงขายนะครับบ่มีติดปัญหาอย่างครับผมบ่บ่แม่นว่าไอ้ของกินมันก็หาง่ายครับผมถ้าบ่มีก็ตัดไม้ไผ่ให้มันกินมันก็กินนะครับผม เลี้ยงง่ายแล้วก็เลี้ยงอ้อยเลี้ยงอย่างนะครับผม นี่ครับเพื่อนมาเลือกซื้อเอาให้แม่อุ้มเบิ่งแน่ครับผมเป็นหยังจังจากไดโอนเอาถามแน่เอา
มันเป็นตะแพงน่า
น่ารักว่ะ
โอ้มันน่ารักเนาะครับผมเอาเบิ่งเอาเนี่ยแม่อุ้มเลยครับผมมันบกัด
รัก
อืมมันปากมาอย่างนี้
นี่ครับผม ไม่กัดแม่ไม่กัด อุ้มเลยไม่กัด
ปากเรานะ
อันเนี้ย เนี่ยน่ารักนะคุณแม่อะไรครับเนี่ยคุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่มะลิจ้า
แม่มาลิมาจากอำเภอเรณูนครนะครับผมเลี้ยงอ้นมันน่ารักใช่ไหมครับผมเออขนนุ่มไม่
น่ารัก
อยากได้
มันเหม็นไหมครับอ่ะ
ไม่เหม็น
ถามหน่อย ไม่เหม็นนะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับยืนยันได้เลย มาเข้ามานี่ถ้าถ้าเป็นฟาร์มหนูมันจะกลิ่นสาบเออแต่อ้นนี่แต่อ้นนี่ไม่มีกลิ่นครับผมเออเลี้ยงง่าย
อันนี้ตัวผู้หรือ
พี่เอาไปครั้งก่อนนี่เลี้ยงง่ายไหม เลี้ยงง่ายเนาะ
ใหญ่แล้ว
มันกินอะไรบ้างครับอ้นกินอะไรบ้าง
กินมัสลี่กินไผ่
เออมักซารี่นะอันนี้ผู้ไทยเรนูเด้อวะ มักสลี่กินกินไผ่
มาอันมามาอันมาอื้อไปกิน
มาอื้อก็กินเออแครอทก็กินนะพี่นะแครอทก็กินพี่เลวลีเออ
แม่แม่มันของเขาแครอทกิน ข้าวข้าวโพดกินพืชไง
ข้าวโพดนี่ครับเนี่ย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 ดูดูดู
อยากได้อยู่นี่นะอยากได้เยอะ อยากได้เยอะๆอยู่
เอาของยายนะมาได้ไหม
เออเปิดเป็นฟาร์มเลยครับเปิดเป็นฟาร์มเป็นลูกฟาร์มบ่าวเดชถ้าถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอดเลยครับวิธีเลี้ยงการเลี้ยงเวลาได้ลูกเนาะ
เดี๋ยวดู แม่จ้าจ้ะ ยายจะได้ต่อนม
สมมุติว่าเวลาได้ลูกการดูแลอย่างนี้เนี่ยถ้าซื้อจากบ่าวเดชเนี่ยปรึกษาได้ตลอดเลยครับแม่ครับผม โทรมาแต่สิงคโปร์โทรมาแต่เขมรก็มีของผมนะพม่าเนาะเฮ้ยเนาะเหมือนกันเนาะเออโทรมาแต่เกาหลีก็มีให้เมียเลี้ยงท่า
ใช่เขาจะทำอันนั้น
เอออยู่ในพี่หน่อย ครับผม
ทำธุรกิจต่อยอด
ทำธุรกิจได้นะครับผมขนาดช่วงโควิดยังขายได้ครับโอนครับผม
ธุรกิจแม่
เออ บางคนโอ้จะขายที่ไหนเออบ่าวเดชนี่แหละจะขายช่วย
ที่ถามมาเนาะว่า ถ้าถ้าเลี้ยงได้แล้วเราไปขายให้ไผเผื่อว่า
นั่นแหละบางคนก็นั่นแหละบ่าวเดชนี่เราจะขายช่วยแล้วก็สร้าง YouTube แล้วขายน้ำเฟซน้ำลายนะครับผมนี่ครับผม ไม่ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ขายนะครับขนาดโควิดผมยังได้ขายนะครับผมนี่อ้นนะครับผมเลี้ยงไว้อย่างน้อยก็เลี้ยงไว้สวยงามนะครับผม พวกนี้มันโบเลี้ยงคืองัวคือควายโบโบต้องหน้าดำครับเออ โบต้องไปโบต้องไปอยู่กลางทุ่งกลางนาเนาะเออเนาะเออ
เอาเจ้าไทยไป
กินก็ง่าย
อ่าโอเคครับผม
แล้วอุ้มอุ้มตัวนี้
วันนี้จะเลือกซื้อกันนะครับผมจะเลือกมาชมกันนะครับผม คุณพี่เลวลีนะครับมาจากเรณูนครนะครับ
อ่ะยกยก หนึ่งสองสาม
นี่ครับอ้นมีหลายคู่หลายสีหลายสันนะครับหลายไซส์หลายราคานะครับ
เคยเลี้ยงผัดตูเท่าไหร่
ขนาดน้อยขนาดใหญ่ห้าขีด
ก่อนนี่สี่ลูกมันช่อช่อแรก
บอก
ช่อแรกเลยพวกนี้
ช่อนั้นก็เลยขายตัวนี้เลยสิเก็บไว้อัน
ให้เพื่อนไป
เฮ็ดพันธุ์
คู่หนึ่งผมก็เก็บไว้อย่างนี้
เดี๋ยวมันก็ได้อีกกำลังเข้าคู่กำลังเข้าคู่ผสม
อ่า อันนั้นคือให้หมดเลย
อืม
ผมคัดเก็บแล้วอันนี้คืออ้นเล็กนี่พี่มาดูอ้นเล็กเนี่ยมาจับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนี่ นี่เลยไปดีให้ให้ให้แขกเราจับเนี่ย เนี่ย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 อ้นไอ้ลูกใหม่
จับขึ้นมาค่อยๆหน่อยไหม
เออจับจับขึ้นมาอันนี้สีขาวนวล
พยานแหมเพิ่นหาย
อันนี้ผมผมอยากไม่อยากให้ <laughs> มันขาว
ว้าย อยากได้อยู่นี่นะ
เออ สีขาวมากเลย
ยังโบมือตายังบอกมือ
ยังมือมือตาเนี่ยครับผมนี่ครับ
เออน้อยๆ
นี่ดิ
เออน่ารักนะครับผม
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมัน
น่ารัก
ตัวเมียตื้ม
ตัวน้อยๆ
เอ้ามือนั้นคือว่าตัวสอง
ตัวนั้นตัวผู้
ตัวนั้นกับตัวหนึ่ง
คนละแม่
น้อยๆ
บอก
ก็ต้องแบบนี้แหละเออ
มันได้กี่ตัวนะแต่ว่ามันตาย
เออ
น่ารัก
ขาวอีหลีตัวนี้นะหน้านวลครับแม่ครับ
ของว่าเลี้ยงได้แล้วเราไปขายให้ไผโยมันก็มีมุงขายแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
เยอะเยอะเยอะ
ถ่ายถ่ายลงเฟซถ่ายลงอย่างติ๊กต็อกก็จะดังอ่ะ
ลงผมจะสอนให้ลง YouTube ด้วยเออลงไปเรื่อย
บางคนโทรมาว่าเห็นเห็นเห็นเขาลงติ๊กต็อกเห็นเขาลง
ๆพ่อยันแต่รับโทรศัพท์นำบ่ทันนั่นแหละครับ
ให้กับ ค่อยกับลงติ๊ก
อืม
โอ
ต็อก้
เป็นตะเพงอีหลีตัวนี้นะ
น่ารักจัง
คือแม่คือแม่
มันหน้านวล
เออ
เออ
คือแม่
สีมันออกนวลนวล
ถ้าลูกสองตัวสามตัวที่มีตัวหนึ่งคือแม่ตัวหนึ่งคือพ่อเห็นไหม
เออนี่ครับผม
เนาะ
ตัวนั้นหน้าแดงเหมือนพ่อ
เออ
เลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชมเลี้ยงง่าย
ที่หนูบอกอัน
ที่เจ้าเอาไป
เออ
ตัวนั้นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มีอ้อยปลูกอ้อยไว้กินกอสองกอนะครับเราเลี้ยงคู่สองคู่แบบเลี้ยงในบ้านสวยงามนะครับผมถ้าเลี้ยงเยอะเราก็ไปหาซื้ออ้อยอ้อยโรงงานโลละบาทครับ
โลละ
เออถ้าไม่มีอ้อยเราก็เสริมด้วยไม้ไผ่ นี่เสริมด้วยไม้ไผ่
ขอหน่อยลูก บ่ต้องเกลือหลายให้ตัดทั้งสองสามท่อนเลี้ยงทั้งวันอ้อยอ่ะ
นี่ครับ
แม่เพิ่นเลี้ยงอยู่หมอันี่
น่าร กน่ารักครับผมตุ๊กปุ๊กอยู่เนี่ย
อีตัวหนึ่งได้สะ
บ่นะบ่นะ
เป็นตะแพงครับท่านผู้ชมใครอยากซื้ออยาก
อันนี้ได้สะอันอันนี้ผ่านอันจับได้อยู่บ่บ่ดิค่ะ
มันเอามาใหม่จับได้บางตัวก็จับไม่
มา จับได้
แม่เราเลี้ยงอยู่บ้านเราบ่ค่อยเบิ่งเรามีแต่เลี้ยงงัว
ได้ อืม อืม
เอามาหมดแล้วว่าไหมน่ะ
และอันนี้ไว้อยู่เฮือน
ยัง
ยังบ่มีแต่ลูกมันมา
เอาบ่
ในบ้านก็มี
เอาบ่
เพิ่น
ประมาณเจ็ดตัว
อยากขายเด้อจ้ะ
เพิ่นละขาย
เรียกเพิ่นว่าจะ
ก็ของผมเลยแหละแม่
ยังไง
อ๋อ
หวากพ่อมาบอกมันเต็ม
ให้เลี้ยง
อ๋อ
ตั้งเทื่อก็เอาไปเซื้องลูกค้า
บ่
เอออยากเขาถามเอา
เขาเห็นเขาก็มาเอา
เห็นเจ้ามาผมก็เลยเอามา เออ
บ่
เออแล้วเพิ่นอยากได้คู่รุ่นนี้แบบ
โอ้โอ้เดี๋ยว
แต่ก็เลย
รู้ได้อยู่
ก็เลยคัดมาให้
อืม
รุ่นนี้น่ะมึงแหน่จากบ้านเนี่ยนี่มันบ่ายได้อยู่บ่นี่ค่ะ
บ่ายได้
ได้ได้ได้
โอ้คือ
เออ
ได้หมด
ตัวหน้าขาวนี่งามเนาะตัวแม่บ่ตัวหน้าขาวเนี่ย
งาม ตัวแดงแล้วค่อยมาเสียไว้
ตัวนี้จับไม่ได้บ่
จับได้
จับมึงหรอจะจับ
แต่แต่แต่ยัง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 บ่เสือง
อืมมันยังมีเสือคนหรือว่ามันจะหายหายเลย
อืม แม่นหายแต่ก็ลูก
อืม
ถ้าย้ายที่มันจะตื่นนิดนึง
อืม อืม ตัวตัวผู้เหรอตัวตัวนี้
นี่ไง นี่ไง
ตัวนี้เนี่ยค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวเมีย
นี่ไงสวยน่ะ
ไหน
เออ
นี่หน้าขาวนี่
เอาหน้าขาว
เออ
สีเหมือนกันคล้ายๆกันนี่แหละ
สีได้คู่มันอ่ะ
นี่พวกนี้ละ นี่ไง
สีคือกัน
นอนอยู่
เออ
นอน
เออ
ก็นอนคักแค่นี้
เฮ้ยครับแทนนะ
รับนะ
นอนได้ผมไม่ตายได้ดิฮะนี่นอนได้นะ
โยค่อยว่ามาเห็นมันแข็งกระเด้อยู่มือนั้นรู้ว่าเพิ่นตายเนาะ
เออนอน นอนได้
โยมันตาย
ถ้านอนมันจะนิ่ง
เออ
นี่ไงคู่พวกนี้มัน
ไม่พอได้นะไอ้นะ มักจะได้ มักจะได้
นี่ไงจะได้ตัวนี้นะคันเงินยังมีได้อันไหนไปเอ็ดเคาะกับมดเป็นเท่าเลยแหละ อันเกิดเคาะกับตายเขา
เจ้าเลี้ยงตัวนั้นจะได้
เนี่ยถ้า พี่เขาจะซื้อสองแสนนะเนี่ย
ยังไง
ไหน
<laughs>
ตัวนี้
พี่จะเหมาเหมาเท่าไหร่สองแสนเนาะเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาให้ถ้าพี่จะเอานะ จะเลือกให้
ยังไม่ค่อยบอกว่าทยอยซื้อเฮ้อค่อยหาเงินซื้อทยอย
เออทยอยก็ได้ครับผม
จะทำ
เป็นคู
นี่ครับพี่จะ
ฟาร์ม
เป็นคู
ลงฟาร์มเหมือนกันอยู่เรนู
ฟาร์มมีฟาร์มหมู
เออทำฟาร์มคือไม่ได้เลี้ยงเล่นเลี้ยงขายเลี้ยงเอาเงินเนี่ย
เลี้ยงเอาเงิน
เออ
อันนี้ตัวเมีย
ได้ทั้งสองบางคนก็เลี้ยงเล่น
ตัวตัวผู้
อืม
ตัว
ตัวผู้
โอ้ยน้อยกว่าตัวคงค่อยเอามือหรือไม่
แม่น้อย
น้อย
ตัวเมียจะอยู่นี่ ตัวเมีย
บ่
เจ้าเจ้าใจเย็นๆถ้าจะเอารุ่นน้อยไปหาเจ้าเลี้ยงไปเรื่อยเดี๋ยวมันสิรักไง
จะอยู่นี่
โมแม่นนั่นแหละ
แต่นานได้ได้ลูก
นานได้ลูก
แต่นานได้ลูก
อืม
น้อยก็ได้
แต่มันแต่มันสิหลอยไงอยู่
อืม
เออมันละ
คือซื้องัวซื้อควายเขาก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์เออ
โอ้ยพอพันไปพันเข้ากับยัดเงินมีถึงเพื่อนเขาก็โซก็ถามหา
เอ อถึงอยู่
เออปกติเขาก็บ่อยากขาย
อ่าโอเคนะครับพี่จะเลือกนะครับผมท่านผู้ชมครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
อันนี้นะคู่ละตัวละหมื่นบาทอันนี้เนี่ย ซื้อตัวเดียวหาไม่ได้บอก
ขายเป็น
เอา
หมายถึงเขา
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเอาจบคลิปแค่นี้นะครับเอาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ